เมื่อทำการก่ออิฐขนาดความสูงได้ตามที่ต้องการที่จะทำการติดตั้งวงกบหน้าต่างประตู
หลายมืออยู่
ก็จะต้องทำการเทคานเอ็นก่อน ก่อนอื่นก็จะต้องทำการถ่ายระดับตีเส้นเอาไว้ใช้สว่านในการเจาะผนังอิฐมวลเบาให้ทะลุ เพื่อที่จะทำการฝากเหล็กสองหุน เหล็กสองหุนก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักแบบแล้วก็ล็อกแบบด้านล่าง แล้วก็ทำการเจาะที่เสาทั้งสองด้านเพื่อที่จะทำการฝากเหล็กโซ่ เหล็กโซ่ที่ใช้ทำเป็นเหล็กแกนคานก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสองหุนนะครับ เมื่อทำการผูกเสร็จ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะนำไปฝากเข้ากับเสาทั้งสองด้าน แล้วก็ใช้เหล็กขนาดสองหุนต่อเข้าระหว่างกลางของอิฐมวลเบาเป็นช่วงเป็นระยะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเซน
ยังว่าอยู่ครับ
แล้วก็ใช้ลวดผูกเหล็กโซ่ให้อยู่ระหว่างกลางของอิฐ
หาเงินหมื่นครับไอ้ รัฐบาลอยู่ท่านได้เงินหมื่นครับ
หลังจากนั้นก็นำไม้แบบมาทำการประกบทั้งสองด้านสำหรับเหล็กสองหุนที่เราทำการสอดเข้าไปในรูครั้งแรกนะครับ ด้านหนึ่งดัดปลายงอเป็นตะขออีกด้านหนึ่งก็จะใช้ประแกดัดขึ้นมาล็อกไม้แบบเอาไว้ทั้งสองด้าน แล้วก็ด้านบนของไม้แบบก็จะใช้ไม้ยูคาตีล็อกเอาไว้อีกทีหนึ่ง
ครับ สิแก่ขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้แบบเกิดการเปราะหรือว่าเกิดการแตกเวลาเทคอนกรีตนะครับ